รู้เร็ว รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ทุกคนต้องจำชื่อหน่วยงานนี้ไว้ดีๆนะครับ สวัสดีครับ ผมแอมพิรวัตรครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกๆคนนะครับมารู้จักกับหน่วยงานหนึ่งที่เป็นประการหลังและเป็นประการสำคัญที่ต่อสู้กับโควิด -19 ครับ นั่นก็คือสบส.กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ขอย้ำชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สบส.กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ตามมารู้จักกันเลยครับ พูดถึงบริการสุขภาพแล้วสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้มีแน่นอนนั่นก็คือความปลอดภัย มีมาตรฐานไปใช้บริการได้อย่างสบายใจใช่ไหมล่ะครับ นี่ก็คืองานของสบส.ครับ พวกเขาคือผู้ที่จะเข้าไปดูแลสถานบริการต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาลทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร้านนวดและร้านสปาเพื่อสุขภาพ การดูแลสุขภาพของภาคประชาชนผ่านเครือข่ายอสม รวมไปถึงงานสุขภาพระดับชาติ อย่างการขับเคลื่อนนโยบาย Medical Hub อีกด้วยครับ ช่วงโควิด -19 แบบนี้หลายคนคงกังวลนะครับกับการใช้บริการร้านนวด ร้านสปาต่างๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ากรมสบส.ได้วางแนวทางเพื่อความปลอดภัย เช่น สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง คัดกรองอุณหภูมิ หรือทำความสะอาดบ่อยๆ ทุกร้านที่เปิดให้บริการจะมีสบส.คอยตรวจสอบ คลินิก หรือโรงพยาบาลเอกชนก็เช่นกันนะครับ ก่อนปลดล็อกทุกอย่าง สบส.เข้าไปดูแลให้คุณแล้วเป็นอย่างดี แต่งานของสบส.ไม่ใช่แค่นี้นะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า State Quarantine บ้างไหมเอ่ย State Quarantine คือสถานที่กักตัวของผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศ 14 วัน ถือว่าเป็นประการด่านสำคัญในการสู้รบกับโควิด -19 ในสถานการณ์ล่าสุดเลยทีเดียวครับ เพราะเวลานี้การติดเชื้อในประเทศของเราน้อยมาก หรือว่าแทบไม่มีแล้ว แต่สถานการณ์ในต่างประเทศยังไม่ดีนักครับ หน้าที่ของสบส.นะครับที่จะต้องจัดหาแล้วก็จัดการให้มี State Quarantine ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัย ทั้งผู้ที่กลับเข้ามา 14 วัน จะต้องไม่ให้ระบาดกันเอง หรือติดเชื้อเจ้าหน้าที่ งานนี้เหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าสำคัญมากๆ ต้องใช้มาตรการความปลอดภัยระดับสูงสุด ถ้าพลาดการระบาดระลอก 2 อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งไม่ดีแน่ๆครับ ตอนนี้ยังมีคนไทยในต่างประเทศนับหมื่น ที่แสดงความต้องการอยากจะกลับบ้านอันแสนอบอุ่น นั่นก็คือประเทศไทยของเราครับ สบส.จะเตรียมบ้านที่ปลอดภัยไว้ให้สำหรับพวกเราทุกคน และนี่แหละครับคืองานของพวกเขา สบส.กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า แอมจะพามารู้จักพวกเขาให้มากกว่านี้นะครับ อีกครั้งนะครับ สบส.กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ